นี้ก็เป็นสถานการณ์ของไข้เลือดออกที่เป็นช่วงขาขึ้น ก็คือตั้งแต่ช่วงประมาณกลางพฤษภามาจนถึงกลางมิถุนายนนี่เป็นช่วงขาขึ้นของไข้เลือดออกครับ แล้วก็จะค่อยๆลดลดลดลงไปจนเด็กเกือบเกือบจะปิดเทอมประมาณสิงหากันยาก็จะเบาไปครับ โดยเฉพาะในจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเนี่ยก็มีอยู่สองอำเภอที่เราก็ค่อนข้างเป็นห่วง ก็จะมีอำเภอเมืองกับอำเภอขนอม ที่มีผู้ป่วยค่อนข้างสูง กลุ่มช่วงอายุที่ป่วยเยอะในปีนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยเยอะสุดก็คือช่วงประมาณเด็ก สิบ ขวบถึง สิบสี่ ขวบ ก็ประมาณเด็ก สักป ประถมปลายไปถึงมต้น กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ป่วยเยอะสุด รองลงมาก็เป็นประถมต้น แล้วก็ถัดไปก็เป็นกลุ่มเด็กมัธยมปลาย จะต้องไม่ให้ยาที่มีความเสี่ยงที่ทำให้ผู้ป่วยไข้เลือดออกเนี่ยมีโอกาสจะมีผลแทรกซ้อนได้ ชื่อยากลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายากลุ่ม เอ็นเซด ก็คือกลุ่มที่มีโอกาสจะทำให้มีเลือดออกในกระเพาะได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีไข้ตัวร้อนในช่วงนี้เนี่ยดีที่สุดยังจะเป็นยาพาราเซตามอล
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด